สะเก็ดจะแดงๆอ่ะเราก็ทาทาทาวันละนิดวันละหน่อยเออแต่ถ้าออกข้างนอกก็ไม่ต้องทา
สองสาม สัก 2-3 อาทิตย์โอเค ค่ะแล้วส่วนหลีคุณหมอก็รู้ใช่ไหมว่าหลีใช่ไหม
อืม จ้ะจ้ะ อ่ะ
ส่วนหลีอะคุณหมอมันจะมีแผลข้างๆอะค่ะ
ใช่
แต่นานเท่าไหร่กว่าจะหายอะค่ะ
โอเคก็ต้องหลายเดือนอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันบีบเข้ามาแต่ว่าหมอก็อย่าให้เดินเยอะนะ
อ๋อหลายเดือน ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่ค่อยเดินละค่ะแต่ว่ามันแต่หนูก็
เออระวังนิดนึงให้มันยึดแน่นก่อน
หนูทำถูกไหมคะเวลา ปัสสาวะเสร็จแล้วหนูก็จะเช็ดน้ำ สำลีจุ่มน้ำเช็ดแล้วก็เอาเบตาดีนทาอีกที
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะโอเค
ดีดีเอาไปได้ดีแล้วทาแล้วให้มันแห้งให้แห้งแห้งไว้อ่ะ
ทาตลอดเลยแต่ว่า แต่ช่วงแต่มันก็จะเยี่ยวกลางคืนตื่นมาจะเยี่ยวประมาณสองสามครั้งเยี่ยวบ่อยแบบ
ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่เกี่ยวกันไม่มีอะไร
มีปัญหาใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูถามหมอว่า
ข้างในมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าหนู
รูก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพราะว่าอาจจะอีก1 อาทิตย์หนูจะกลับแล้วอะค่ะ
ได้ไม่มีอะไรเลย
อยากให้คุณหมอออกใบ
ได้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 
ใบนี้เพราะหนูจะบอกเขาว่า หนูต้องการที่นั่งที่มันติด
ได้ได้
ทางเดินเพราะว่าติดเข้าห้องน้ำสะดวกจะได้บอกบุ๊กให้ถูก
ได้ได้ ได้ได้ ก็สรุปว่าคุ้มค่าที่ทำ
คุ้มคุ้มมากค่ะคุ้มค่าแต่ว่าแต่หลีแบบรอบนี้หนูระบมเยอะเออคือหนูว่าชอบเพราะว่าหนึ่งไม่มีตอนแล้วคือหนูชอบโอเคหลีหนูปริ่มหนูชอบหลีแต่ว่า
นะ ถ้าบอมเลย เออ
หนูยังไม่หายครับวันนี้สองสามอาทิตย์อะ
เอายังไม่หายสิเพราะว่ามันตึงอะเออแก้ยากเนาะ
ใช่มันตึง ฮะ
แก้ยาก ทำตั้งนานนะเนี่ยทำนี่ทำรูฉีดทั้งอะไรโอ้ทำตั้งนาน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ารูฉี่แล้ว
เวลาแก้เออมันข้างล่างมันห้อยมากเลยกว่าจะดึงขึ้นข้างบนให้เป็นขึ้นมาเป็นสีอะไรสวยๆอะเนาะ
รูฉี่มันก็แบบ ใช่เพราะว่ารูฉี่มันอันนี้ก็ดีดีมากรูฉี่มันเป็นตรงผู้มันฉี่ลงหมด ค่ะ
แต่หน้าเริ่มเป็นผู้หญิงเลย
ค่ะ
นะจริงไหม
<laughs> ปริ่มค่ะ
จริงเลยนะที่หน้าเนาะ
ใช่
เนาะได้ไหมทรงผมเลยนะ
ค่ะ ดี
ปลื้มเลยนะ
ปลื้มปลื้มสิคะ
ชอบที่สุดเลยใช่ไหม
ที่สุด
ใช่ไหม
คือก็คือคิดถูก
ดูเหมือนนะ
ค่ะดูโอเคค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนรวบไม่ได้แล้วตรงนี้เป็นแมนจูมาก
เออ เนาะ นี่ยังไม่ยุบดีนะโอ้ยุบดีตรงนี้ยังเข้าอีก2-3
ค่ะ
เดือนยังยุบยังเข้าอีกสวยกว่านี้เออ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ดีไม่มีอะไรเลยดีอ่ะเดี๋ยวตัดหน่อย
เออไม่ได้
เออ
ค่อยๆตรง
เออเออ
เท้าขึ้นนิดนึงจ้า
ใส่ใส่
พอ
ใส่ใส่
แผลเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
หายดีเวลามีสะเก็ดไงมันไม่ค่อยมีเลยมันจะมีสะเก็ดแรงๆไม่เท่าไหร่ คีลอยด์แถวนี้ไม่ค่อยมี น้อยไม่ค่อยมีเลย อืม ประมาณนี้ ของเดิมเขา9ตรงนี้เขา9.5แล้วก็2.5
ตอนนี้คุณหมอกำลังตรวจนะคะ พี่เขาทำกอโหนกคิ้วนะคะเลือดไรผมนะคะ
อืม โอเคอ่ะทำอะไรกัน ที่ดูแผลก็ดีหมดนะไม่ได้อักเสบอะไรนะ หวีข้างบนนะอย่าหวีแรงๆนะผมด้านบนนะต้องเบาๆนะ
ค่ะ
เบา
ทาทุกวันแต่ว่าพอดีวันนี้มาก็เลยไม่ได้ทาเลยค่ะ
ๆเราถ้าอยู่บ้านเราก็ทาให้มันแห้งๆให้มันสีเหลืองๆแห้งๆไว้นะแต่ออกข้างนอกไม่ต้องไปอยู่บ้าน
ค่ะ จะทาเช้าเย็นเหมือนเดิมค่ะแต่
อย่างนั้นนะทาไว้เลยกันนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ ทีนี้ยาแผลเป็นทั่วไปดูทั่วไปมันไม่มีประโยชน์ที่ยูดอยสกาเทม อะไรทั้งหลายจนถึงที่ก็ที่ยมใช้คือเดิมมาถึงหลอละพันกว่าบาทมันไม่คน
ค่ะไม่จำเป็นนะ
ยาเราแค่ไม่จำเป็นเพราะว่า แผลมันดีของมันอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกัน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลัวเป็นคีลอยด์มันต้องฉีดยาหลังเดือนยังไง
อืม
ทีนี้มันก็ฉีดเร็วตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยว
ค่ะ
อักเสบเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวแผลจะหลุด ทีนี้หลังเดือนเดือนครึ่งแล้วถึงฉีดยากัน
อืม
ถึงจะ work แต่ว่า ถ้ายาทามันไม่ช่วย
ไม่ work
มันไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่าทาแบบ สบายใจทาทาอยากทาก็ทาแต่อย่าให้มันเปลือง บางคนก็ซื้อไอ้บางคนทาเดอร์มาติกใช่ไหมโอ้ยทาไม่รู้เสียเงินเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ค่ะ
นะเล่าให้ฟังนะคือทางการแพทย์อ่ะยาทาเป็นไม่มีจริง
อ๋อไม่มีจริง
ไม่มีจริง
อ๋อ
ไม่มีจริงไม่มีเคยพิสูจน์ว่ามีจริง อย่างฝรั่งเนี่ยไม่เคยมีการใช้พวกนี้ไม่มีแต่ว่าเหมือนกับว่า ก็ใช้แบบว่าบางคนสบายใจอ่ะก็ใช้ไป
ค่ะ
แต่ว่าในตำราการแพทย์จะไม่มีว่ายาตัวนี้ได้ผลอะไรจะไม่มีมีแต่ฉีด
อ๋อ
อีกอันที่ได้คือกลุ่มไอ้พวกที่ใช้ไอ้พวก ซิลิโคนเจลที่เป็นเจลนิ่มๆปิดแผล
ค่ะ
ที่เป็นพลาสเตอร์เป็นเจลกดไว้ให้แผลเรียบขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เชื่อว่าลดคีลอยด์ได้ 10% แต่มันน้อยเกินมันก็ไม่ค่อยอะไรมาก
ค่ะ
เล่าให้ฟังเฉยๆ
ไม่เจ็บ อ๋อโอเคแต่พอแต่
ว่าแค่นั้น
ถ้าเราไม่เราถ้าเรา ขีดบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องขีดคีย์เราเพราะถ้ามันไม่ขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
โอเค
แต่ถ้าจะฉีดกันมันก็คือต้อง อย่างเร็วคือเดือนหรือ6 อาทิตย์นะอย่างเร็วนะเพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้เดี๋ยวแผลมันหลุด
อืม แล้วเราสามารถรู้ไงว่าเราจะเป็นคีลอยด์มัน
ถ้าเป็นคีลอยด์มันจะขึ้นหลัง2 เดือน
2 เดือน
ใช่หลัง2 เดือน
โอเค
แต่ทีนี้ถ้าขึ้นมันแดงๆเมื่อไหร่ก็ไปให้หมอผิวหนังดูก็ได้ก็ฉีดได้
ที่ ที่
ที่ไหนก็ได้หมอผิวหนังนะ
2 เดือนใช่ไหมคะไปดู
หลัง 2 เดือนมันคีลอยด์จะขึ้นถ้ามีนะ
อ่าฮะ
แต่ที่เห็นมาไม่ค่อยมีนานๆเจอคนมีข้างๆนิดๆแต่ตรงกลางอ่ะไม่เห็น
อ๋อโอเค ค่ะ แล้วหนูจะได้
ทีนี้ตรงนี้ก็ยังเร็วไปไงแค่
ระวังตัวไว้ ค่ะ
3 วีคเองมันจะไปฉีดก็ยังเร็วเกิน
ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าหนูอยู่เมืองไทยอีกสัก3 วีคอย่างเงี้ยพอได้ค่อยฉีดกันได้ ใช่ไหมแต่ก็ไม่จำเป็นนะมันไม่ค่อยเท่าที่เห็นมันไม่ค่อยมีนะเคยมีคนนานๆแล้วมีตรงนี้นิดนึงแต่
ไม่จำเป็น โอเคค่ะ อ๋อโอเคงั้นหนูก็อุ่นใจ
มันไม่ค่อยมีไม่ใช่ว่าแทบทุกคนเป็นนะไม่ใช่หรอกไม่มี เพราะมันเย็บข้างในไว้แน่นหลายชั้นมันอยู่ที่การเย็บข้างในถ้าเย็บข้างในแน่นน่ะแผลเป็นคีลอยด์จะน้อยโอกาสเกิดน้อยมาก นี่แผลมันยังชาๆอยู่นะ
ค่ะยังชาอยู่ค่ะ
ชาๆอย่าไปเอาน้ำร้อนเลยวางไม่ได้ประคบห้ามทำ ที่นี่จะ3 เดือนถึงจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วเวลาหายชามันจะเจ็บปัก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 เหมือนคันๆเกาไม่ค่อยถูกที่ข้างหลังเหมือนกันนะมันจะชาๆไปหมดแหละแต่ว่านิดๆหน่อยๆ นี่ก็ห้ามกระชากหมุนแรงๆไม่ได้นะ
ค่ะ
นี่ตามหลักแล้วนี่3 เดือนแรกผมจะร่วงได้ นิดๆแต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฝรั่งก็บอกเดี๋ยวผมร่วงให้กินยาแล้วก็สเปรย์ทากันผมร่วงประมาณปีถึง2 ปี
อืม
หลังเลือดอะไรผมนะแต่ว่า ก็แล้วแต่หมอก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เราทำนะไม่ค่อยทำก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลย ข้างบน
หิวมีด ได้เลยค่ะกลับไทยมาทำนะคะ สวยจริง <coughs> เจ็บไหมคะพี่ซีน เจ็บไหม
นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรทนได้นิดนิดหน่อย
ยิบยิบใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้สึก เดี๋ยวนะ
จะ
มัน
เอาอะไรเรื่อง ตอนนี้ไม่นอนเลย
มัน มัน
ไม่หรอกผมไม่ได้ทำอะไร แต่3 อาทิตย์ก็โอเคแล้วโอเคก็ติดดีนะเราจะสวยนะ
อ๋อคือว่าอยู่ตรงนี้
มันเป็นเรื่อง 3 วินะ
มัน
นี่พอดีกว่า2 วิ ก่อนโหนกคิ้วตรงนี้โปนนะ
ค่ะ มันโปรน
จริงๆหมอเราชิดหมดแล้วนะไม่สามารถทำได้อีกแล้วเราชิดกระบอกตาเลยคนอื่นบางทีก็ทำแล้วยังแบบบางทีที่เห็นทำมายังไม่ชัด ตอนนี้คือชิดหมดแล้ว
หนูว่าหนูว่าหนูโอเคหนูโอเคแล้วก็คุณหมอก็ทำดีค่ะเพราะว่า มันเห็นผลไงคุณหมอ มันก็หวานขึ้น มันไม่ได้แบบมันก็หวานขึ้นนะคะ
ก็เหลือข้างล่างถ้าจะ <laughs> หวานกว่านี้ต้องเอาอันนี้กระดูกกรามข้างล่างออกจริงเหมือนที่เขาทำกันนะ
ไม่เจ็บ
อันนี้พี่เขาชอบเขาเทสฟอร์คุณหมอมีแฟนฝรั่ง
ให้ฝอคุณหมอ
อ๋อ
ฝอ
เอา
อืม
เออชอบแบบนี้ แต่คนทางเอเชียมันจะชอบอีกแบบจะไม่ชอบเป็นกรามเยอะๆแต่ฝรั่งอ่ะฝรั่งก็จะชอบคนมีกราม
อืม ใช่หนูชอบเครื่องหน้าของหนูข้างล่าง
เออเออเออฝรั่งก็จะ
ตอบตอบนี่คุณหมอ
อืมอืมอืมโอเคถ้าชอบนี้ก็ไม่ต้องทำ แล้วฉี่เป็นสายดีไหมสายพุ่งดีไหมฉี่บ่อย
ฉี่บ่อยค่ะ
ฉี่บ่อยแต่ว่ามันก็เป็นสายออกดี
ค่ะ
คือว่าแต่ง โอ้ดูฉี่นี้ยากจริง ก่อนจะดึงขึ้นมาขึ้นหนึ่ง พยายามดึงไอ้ข้างบนแดงๆอะไรเงี้ยยัดไปยัดมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
พวกนี้มันไม่มีสูตรตายตัวมันค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆทำ
ฉี่โอเคเนี่ย
รื้อเกือบหมดเลยข้างล่างเนี่ยรื้อโน่นรื้อนี่รื้อแคมนอกแคมใน อันไหนไม่มีรื้อล่อฉี่ คือยากเหมือนกันอะยากกว่าทำใหม่ครั้งแรกเลยเพราะว่ามันต้องดูอะไรเป็นอะไรต้องคอยดู
ยากใช่ไหมคะ
เวลาทำแล้วข้างในมัน ต้องรื้อ
ประมาณไอ้ที่มันยังมีแบบแคมันยังบวมๆอยู่ไหมคะ
คือกว่าจะยุบดีก็3 ถึง 6 เดือนอะยุบไปเรื่อยๆเออแต่ว่ามันก็บีบเข้ามาเยอะนะ
ค่ะ ตามเวลา ค่ะ
อ่ะก็น่าจะดี
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วกลับไปที่โน่นมันต้องไปกักตัวอะไรปะ
ไม่กักค่ะเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่กลุ่มเสี่ยงค่ะแต่ว่าถ้าหนูมันจากนู่นมาเนี่ยต้องกักค่ะ
ไม่ อ๋อประเทศไทยอยู่ safe ใช่ไหม ต้องกัก ประเทศไทยนี่ถือว่าชื่อเสียงในโลกอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะยืนหนึ่งค่ะเรื่อง
ยืนหนึ่งเลยนะเรื่องโควิดนี่นะเออเหลือเชื่อจริง
โคโรนาโควิด โควิดอืม
กลายเป็น safe ที่สุดเลย
ใช่จริงค่ะตอนนี้แบบสถานการณ์บ้านยุโรปคือไฟไหม้มากค่ะ
โหหนัก โอ้โหอเมริกาตายไป300,000เลยเหลือเชื่อ
ใช่
หนักจริง ติดใหม่วันละแสนโอ้โหหนักมากเลยอเมริกาเนี่ย
ใช่
น่ากลัวหมดคนฝรั่งเขาจะค่อนข้าง ไม่ค่อย ใส่แมสกันเขาจะถูกเขาจะรู้สึกมันไม่
ค่ะ เขาจะชิล
เออเขาจะชิวๆแล้วเจอก็จะกอดกันกอดแก้ม
เขาจะเป็นความฟรีเยอะ ใช่ค่ะใช่
แรกๆมันจะไม่กลัวกันหมดนะรู้สึกว่าการใส่แมสมันเป็นเรื่องที่แบบอ่ะมันดู
ใช่ แต่ตอนนี้การใส่แมสเขาสำคัญแล้วนะเพราะเขารู้ว่า
เออ กว่าจะรู้นะเป็นแหม
เขาจะรู้ว่าเขาโดนไปเยอะ
ล่อเกือบปีถึงจะรู้ เนี่ยพวกประธานาธิบดีอะไรก่อนนะที่ประเทศอะไรนสวาซีแลนด์เลยตายเพราะโควิดเมื่อวานเนี่ยครับ
ใช่
โอ้โหอะไรนะขนาดประธานาธิบดีนะ ก็อย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อกันไง ผู้ชายตำแหน่งใหญ่ๆรู้สึกว่าใส่แมสอายเขา
ใช่
แล้วรู้สึกมันไม่เท่ รู้สึกว่าต้องเป็นคนกลัวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ใส่ กลายเป็นแบบ
เดี๋ยวให้คุณหมอดูข้างล่างด้วยไหม
ให้หมอมาดูพี่ค่ะกว่าจะเสร็จนาน
นี่มา
ไหมรอบหัวเลยเนี่ย
งงมากคุณหมอร้องเพลง
ก็เป็นอย่างนี้แหละ หมอก็ร้องเพลงอารมณ์ดี
แล้วแต่อารมณ์
อืม แล้วก็ร้อง
ตอนนี้ แกะสะเก็ดให้เกือบหมดแล้วนะคะพี่ซีนแผลสวยเลย
ค่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูแกะสะเก็ดแบบเยอะมาก
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่หนูเอาสะเก็ดออกให้ที่มัน
พอพี่ซีน <laughs> พอพี่ซีนไม่ทำกลัว
แข็ง สะเก็ดใช่ไหมคะเจ็บไหมไม่เจ็บไหม
อืม ไม่เจ็บเจ็บไม่มี
อันนี้เป็นแผลนะคะ ที่เลือดไหลผมนะคะ เป็นไงบ้างพี่ซีนทำไปชอบไหมคะเลือดไหลผม
ชอบชอบค่ะชอบมาก
เดี๋ยวหนูขอถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ไงอ่ะให้ดู
อันนี้แก
สะเก็ดหลุดละ
อืมอืมอืม
หันหน้าค่ะอีกข้างหนึ่งนะ
นี่ดูดิ
แข้งเลย
เออ
อ่ะโอเค
อันนี้งานสะเก็ดออกให้เหรอ
ใช่ค่ะเจ็บไม่เจ็บเนาะ
ใช่เอาสะเก็ดออกให้ด้วยค่ะ
ไม่เจ็บค่ะอืม
ก็คือการ เอาสะเก็ดออกอ่ะมันจะทำให้แผลนะคะ มันชิดขึ้น
มันไม่แฉะ
อืมอืม
มันก็ไม่แฉะเลย
แล้วแผลก็จะสวยนะคะแต่บางคนบอกว่า
กลัว
ไม่กล้าทำ
กลัว
นี่ขนาดหนูแบบ
ย้ำ
<laughs> ย้ำมากเลยใช่ไหมพี่ซีน
ใช่ย้ำส่ง ติดอะไรนะส่งรูปส่ง
การดูแลให้แบบสุด
ส่ง ใช่ย้ำติดตามผลงานไง
ๆเนี่ยเห็นปะ
หัดย้ำนะเนี่ย
เดี๋ยวพอเอาน้ำเกลือเอาเบตาดีนแบบว่าชุ่มๆอย่างเงี้ย สะเก็ดมันก็จะค่อยๆหลุดออกนะ เห็นปะ
ใช่
ก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่า เฮ้ยสะเก็ดหลุดแล้วแผลจะแยกไม่แยกนะคะเพราะคุณหมอเย็บหลายชั้นใช่ไหมหนิง
ใช่
ใช่
ไม่ต้องกลัว
เนี่ยหลุดดีมากแต่พี่ซีนไปย้อนดู ในไลฟ์นะ
อืม
เนี่ยแค่แบบ
มันต้องให้มันชุ่มๆนิดนึงมันจะได้แบบถ้า
เขี่ยๆก็หลุดแล้วอะ
อืมอืม
มันไม่ชุ่มแห้งๆมันจะเจ็บ
พี่อยากให้เอาสำลีแปะเบตาดีนเอาไว้แล้วก็เช็ดออก
แล้วมันอาจจะเลือดออก ใช่อย่างนั้นก็ได้เอาเบตาดีนก็ได้เบตาดีนจะดีกว่า สะอาดกว่าแต่ว่าน้ำก็ได้แต่ว่าเราต้องทาเบตาดีนตามนะ เดี๋ยวหนูทาให้ทีหลัง
เนี่ยหลุดเลยหลุดดีมาก
ถ้าแผลดีค่ะแต่ว่าสะเก็ดอาจจะติดหัว <laughs> นิดนึง
นี่ไลฟ์สดอยู่เหรออ๋อโอเคมีคนดูมันกี่คนแล้ว
ใช่ เมื่อกี้20-30คนตอนนี้เหลือ7 คนละ
อ๋อเพราะว่า
อืม
อย่าเพิ่งเกาตรงรอยแผลนะคะพี่ซีนเวลาไปสระผมอันนี้สระเองหรือสระร้าน
อืม สระเองเพราะว่าเราจะรู้ช่วงอะเพราะจะไม่อยากให้แบบว่า คือเราจะรู้สระเองที่เรียกว่าจะไปสระไม่เอาดีกว่าเพราะเราจะรู้ช่วงเราจะรู้ความเกลี้ยงของหัวไง
อือหือ
เราจะรู้ว่าเราจะไม่อยากให้โดนแผลเลยแต่ว่าเราก็สระปกติ
อืม
สระได้ค่ะนี่แผล
สระได้แผลแห้งดีติดดี
แห้งดี ตัวนี้ก็สระได้นะคะถ้าอยากสระ
ตอนนี้เราอยู่กับหนิงซาลอนนะคะ ตัดผมเก่งมาก ก็คือการทำความสะอาดแผลในการ ให้มันแผลสวยๆอะค่ะสำคัญมากบางคนน่ะส่วนมากจะกลัวมากเลยนะขนาดย้ำว่า ให้เอาสะเก็ดออกแบบดีๆทำความสะอาดแผลดีๆก็จะกลัวนะคะ
อืม
เจ็บไหมคะ
อย่างพี่ซีนกลัวมากเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บ กลัวกลัวมาก แต่พี่ก็ทำนะแต่มันก็
ก็ไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยออกทำแต่ทำไม่เยอะเพราะจะกลัวเพราะเป็นคนยอมรับว่ากลัวเลยแหละ
เนี่ยอันเนี้ยทำเยอะแล้วแหละ
เจ็บไหมคะ
คุณหมอเลื่อนได้เยอะมากเลยนะคะ ส่วนตัวชอบไหมพี่ซีน
ชอบมากคนตัวชอบมากก็คือ
หน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยนแล้วเราคิดถูกอะเพราะว่ามันจบ
แล้วก็คุณหมอก็ยกคิ้วให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าคิ้วพี่ซีนยกขึ้นจากตอนแรกที่คิ้วต่ำหน้าดูดุนะคะ
เจ็บไหมเอ่ย
ตอนนี้หน้าดูหวานขึ้น แต่ก็ยังคงแบบกรามอะไรไม่เหมือนเดิมนะคะ
ยังคงเป็นตัวเราไง
ใช่
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ตรงนี้เป็นสะเก็ดเยอะเลยนะ
เอาเลย
ตรงนี้ไม่ค่อยไอ้นี่เลย
อืมเป็นสะเก็ดเยอะเลยมันมองไม่ค่อยเห็น
สะเก็ดหนามาก แต่แผลติดดีเนาะหนิงเนาะ
อืมแผลติดดีค่ะ
อันนี้2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์เนี่ย พี่ซีน
สาม
3อาทิตย์นะคะ
ว่าเรานัดมาอาทิตย์แรกตอนมาออกตอนนี้ ก็เลยนัดอีก2 อาทิตย์
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ชาๆเนาะเพราะว่ามันยัง
อืม
มีความชาอยู่นะคะ
ตัดใหม่เบาหรือเปล่าพี่กี้
อืมเบาอยู่
ปกติหมอแม็กไม่ใช่หรอหนิงหรือว่าเย็บ
แล้วแต่เคสแล้วแต่แก
แล้วทำไมอันนี้ถึงเย็บ
เย็บก็ได้มีอยากทำอยากเย็บก็เย็บ
อืม
ว่างๆ <laughs> ไม่ใช่ ก็ถ้าเย็บจริงๆมันจริงๆใช้แม็กดีกว่านะมันเร็ว
อืม
ใช้ไหมมันนานแต่ว่าไหม
แต่พี่ก็ชอบแม็กนะ <laughs> มันแผลก็สวยอันนี้แผลก็สวยนะ
ก็ มันเร็วใช่ไหม อืม
เพราะเป็นที่อื่นอะหมอเขาจะตัดผมทิ้งหมดเลยนะ
ไม่ตัดไม่ตัดสิ
แต่นี่ไม่หมอไม่ได้ตัดเลยแบบว่าเย็บบนแม็กเลยเอ้ยเย็บบนผมเลย
ใช่ อืม
เราไปดูหลายที่ที่แบบว่า ตัดผมทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยโกน ตัดให้มันสั้น
แล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
แล้วแล้วแม่เอ๋เขาจะทำเนาะ
ใช่แม่เอกเขาจะมาทำหน้าผากค่ะหล่อสาร
อืม
แต่ต้องบอกเลยนะว่าหน้าผากที่เคยฉีดมาที่เป็นคลื่นอ่ะมันไม่สามารถทำให้เรียบได้นะต้องให้คุณหมอดูเพราะว่า
เพราะว่ามันไม่ได้ไปที่กระดูกไง
บางทีมันอยู่ที่ผิวหนังมันไม่ได้อยู่ที่กระดูกนะคะ
มันที่ผิวหนังใช่
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวหนูทายาให้
เสร็จแล้ว
อ๋อ
แผลสวยเลย
แต่หลังจากนี้เราก็ทายาเหมือนเดิมปกติ
ใช
ใช
ประมา
่
่
ณ2 อาทิตย์อืม
เอาให้มันติดสนิทอ่ะพี่ซีน
อืม
ตรงหัวจะเหลืองๆหน่อยนะคะหนูทา
ค่อยใช้แผลเป็นก็ได้
เอาโอเคค่ะ
ยา
หนิงหนิงเงยหน้าให้พี่ก่อนขอถ่ายแผลตอนนี้ก่อน อันนี้เป็นแผลเลือดไหลผมนะคะ ตอนนี้เอาสะเก็ดดำๆออกหมดแล้วสวยขึ้นเลยนะคะ ขอหนิงเอาอันนี้ออก เอาผมออกให้พี่หน่อยนี่ค่ะ อันนี้เป็น แผลนะคะ ก็เนียนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ
อะไรนะคะพี่เดี๋ยวหนูทาไปตอนนี้ให้
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวนั่งรอสักครู่
อืม ใช่
อย่างไม่มีแล้วอันนี้คือมัน
เนียนแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องแผล
มีแค่เหลืองๆที่หนู โบกไปที
อืมอืม
ชุ่มฉ่ำไว้
ใช่
เดี๋ยวมาดูหลีกันข้างล่าง
ถ้าวันนี้อยากสระผมก็สระได้เลยนะ
จ้ะ
เพราะว่าแผลค่อนข้าง
สาแล้วพอสาพอเช้าเย็นทำปกติ
ใช่ก็ถ้าแผลโดนน้ำ
อืม
อย่าเพิ่งเกา
ก็
ไม่เก่า
ใช่ไม่ให้หวีแรงๆแล้วก็ไม่ให้ใช้ไดร์ร้อนนะคะ
อืม
ร้อนแป๊บนึงเดี๋ยวตามหมอ
ก็หลังจากหนูทำปีหนึ่งแล้วอะก็ปกติแล้วนะพี่ซีน
ฮะ
เนี่ย แผลหนูก็ปกติแล้ว
เธอทำอะไร
หนูก็เปิดเหมือนกันเหมือนเปิดเหมือนพี่ซีนอะ
อ๋อที่ เอาเปิดใช่กอคิ้วเหรอ
ใช่ก็โหนกคิ้วแล้วก็แก้โหนกแก้ม
อืม
ถ้าเกิดใครที่เคยทำโหนกแก้มมาแล้วครั้งแรกคุณหมอก็จะเปิดแผล
เดี๋ยวนั่งรอนะคะหนูตามหมอก่อน
ตรงนี้นะคะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวให้หมอดูข้างล่างด้วย
อืม เชิญชวนนะมาทำกันมาทำนะ
น้องกี้ดูแลดีไหมคะ
ดีมากเลยติดตามผลงานด้วย แล้วก็ มีของกำนันมากมายหมอนเบตาดีน
<laughs> แถมให้เนาะ
นี่ แถมให้น้ำยาบ้วนปากติดตามบางทีปรึกษาบางทีแบบว่าเรามีที่เรามีปัญหานี่คือแบบบางทีเราเบ่งเยี่ยวเยี่ยวมันไหลออกจากแค่อะไรนะออกจากผ้าก๊อซแล้วก็เลยถามน้องกี้นางก็ให้คำตอบว่าไม่เป็นไรแล้วก็อุ่นใจ
โอเค ค่ะ น้องกี้ดูแลดีไหมแบบว่ารู้หมดเนาะว่าไอ้เศษไอ้เนี้ยมันไปอุดอยู่
รู้หมด ใช่
พอฉี่มันดันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฉี่ออกได้ปกติเนาะ
ได้เลย
โอเคเดี๋ยวให้พี่เขา
ที่จับกล้องแล้ว
เออ ตรวจข้างล่างก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะถอดรองเท้าออกก่อน แล้วก็ยก
หน้าเปลี่ยนมากสวยขึ้นมาก
อย่า ตรงนี้ แล้วก็ยกก้นขึ้น
ได้ค่ะเจอกัน
เดี๋ยวนะยกก้นขึ้นก่อนหนึ่งสองสามโอเคขยับเข้ามาค่ะ
เจอกันวันที่ 25นะคะเดี๋ยวมาทำนะ
ขาขึ้นเลย
คุณน้อง อย่าลืมส่งรูปมาให้พี่นะ reference เนาะ
ยก
ส่งอีกทีเดี๋ยวพี่ปริ้นนะคะ